งวดวันที่สองมกราคมที่ผ่านมานะคะงวดแรกของปีเนี่ย แค่อยากจะลองใจ แฟนคลับดูนะคะว่าถ้าเลขมันไม่มาเนี่ยทุกคนยังคงจะติดตามไอติมอยู่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้เป็นงวดที่จะเอาจริงเอาจังแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย รวยรับทรัพย์กันแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมเอาตัวเลขของไอติมไปหาซื้อลอตเตอรี่กันให้ไวเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่จุดธูปรัฐบาลไทยนะคะทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะ ลมแรงมากแล้วก็หนาวมากนะคะทุกคนค่ะ feel เหมือนอยู่เกาหลีเลยนะคะตอนนี้ เสียดายฮานอยมากฮานอยปังไหมล่ะฮานอยอ่ะออกเก้าห้านะคะจุดธูปในหกห้าออกเก้าห้าเลิศเวอร์ นะคะธูปของเราแบบปังปรีเย่มากเลย อ่ะใครจะเข้ากลุ่มเข้านะทุกคนค่ะ <coughs> ช่วงนี้ปังนะช่วงนี้นะคะ อ่ะใครเพิ่มเพื่อนนะคะทุกคนค่ะ add ไอ ดี ไลน์ได้เลย มา add ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะคะ add ไอ ดี ไลน์ได้เลย อยากติดต่ออาจารย์ไอติมโดยตรงนะคะติดต่อได้ที่ไหนคะ ทักมาที่แชทได้เลยนะคะ ซื้อเก้าห้าลบออกไม่ซื้อไหมเสียดาย ทักมาได้เลยนะคะ ทักไปแล้วไม่ตอบเลยเดี๋ยวรอน้องแอดมินเขาตอบนะคะ เดี๋ยวรอน้องแอดมินเขาตอบนะคะ น้องแอดมินเขาน่าจะยุ่งอยู่นะคะเพราะว่า หลายหลายแชทมากเลยต้องต้องต้องรอตอบตามคิว ใครจะเพิ่มอีกรับอีกยี่สิบคนสุดท้ายค่ะเร็วๆเลยทุกคนนะคะ วันจันทร์มีลาวนะไปเอาลาวในกลุ่มนะคะอ่าวันจันทร์ไม่ได้ว่างไลฟ์สดนะ วันจันทร์ใครอยากได้ลาวไปเอาในกลุ่มนะคะ ไม่ได้ว่างไม่ได้ว่างมามาไลฟ์สดนะคะวันจันทร์ติดธุระนะคะทุกคนค่ะ รอบวันจันทร์ก็คือเป็นรอบที่แบบว่า อ่าปล่อยในส่วนของเลขธูปเอ่ยเอ่ยให้ในในกลุ่มนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะทุกคนค่ะใครจะเข้ากลุ่มเข้านะคะวันจันทร์นะ ไปตามมิจฉาชีพนะทุกคนนะคะอืม ตามมิจฉาชีพเสร็จปุ๊บนะคะเออ โดนมิจฉาชีพกระทำชำเรามานะคะมาตามหาช่องจริงนะคะ ปวดหัวมาก อาทักมาหาไอติมอีกเลยนะคะทุกคนมีใครจะเข้ากลุ่มอีกไหม เดี๋ยวรอบวันจันทร์เดี๋ยวปล่อยให้ในกลุ่มนะคะเพจต้องขอขอขออภัยนะคะวันวันจันทร์ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะทุกคน เก้าหกหนึ่ง เอออ่ะหกร้อยคนดูเดี๋ยวจะเปิดให้อ่าเพิ่มเพื่อนกันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนค่ะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มรีบรีบเข้ามาเลยนะคะทุกคน ไอ ดี เอ่ยแล้วก็ลิงก์เนี่ยนะคะถ้าใครคลิกลิงก์ไม่ได้ คนที่ใช้ Oppo ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะวันจันทร์ขออนุญาตให้เฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มนะ สำหรับหวยลาวนะคะทุกคนขา สำหรับหวยลาวแนวทางในบ้านลงหรือยังลงแล้วนะคะลงแล้วเดี๋ยวรอแอดมินเขากระจายให้อีกทีหนึ่งนะคะเก้าหกหนึ่งสวยเนาะนะคะ ไอ ดี ไลน์ก็คือ แอท ที ไอ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ search ได้เลยนะคะหรือไม่ก็คลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะ นะคะเราเราเราจะได้แบบว่า อ่า เราจะได้แบบว่าไปอยู่ในกลุ่มกันแล้วอัปเดตในส่วนของแนวแนวทางกันด้วยอะไรด้วยนะคะ โอเคทุกคนนะคะเฮงๆปังๆกันนะ นะคะ เลขธูปนะคะ <coughs> โอเคขอบคุณมากๆเลยแวะมาให้กำลังใจนะคะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะ สามร้อยคนดูนะคะใครอยากเพิ่มเพื่อนเพิ่มได้เลยนะ วันจันทร์วันจันทร์ให้เฉพาะในกลุ่มนะคะสำหรับหวยลาวนะไม่จุดธูปนะคะไม่ไลฟ์สดนะคะวันจันทร์ให้ในในกลุ่มกันก่อนนะคะแล้ววันจันทร์ถ้าใครตามหวยลาวแล้วนะคะในกลุ่มนะคะ หวยเข้าเก็บเงินเข้ากลุ่มสามร้อยบาทวันจันทร์เป็นต้นไปวันนี้ให้เข้าฟรีก่อนนะคะเออวันนี้ให้เข้าฟรีถ้าวันนี้ฟรีแล้วไม่ไม่เข้าเดี๋ยววันจันทร์นะคะใครอยากได้หวยลาวก็ไปเอากันในกลุ่มแล้วกันนะคะก็เสียค่าเข้ากลุ่มสามร้อยบาทนะคะโอเคนะคะแต่ถ้าใครอยากเข้าตอนนี้เข้าได้เลยนะคะไม่เสียเงินนะ ตามนั้นนะคะทุกคนค่ะนะคะทักมาหาน้องแอดมินได้เลยนะคะว่าขอเข้ากลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออขอเข้ากลุ่มกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะได้แบบว่า เรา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 จะได้ไปอยู่ในกันด้วยกันที่กลุ่มนะคะอัปเดตให้ทุกวันนะคะตอนเช้าไอติมก็อัปเดตให้ละนะคะหวยหุ้นหวยอะไรก็คืออัปเดตให้เลยส่วนวันจันทร์นะคะ อ่าจะให้หวยลาวเฉพาะในกลุ่ม นะคะถ้าในในกลุ่มได้แล้วนะคะรีวิวแล้ว วันอ่าอังคารเป็นต้นไปนะคะเริ่มเก็บเงินเข้ากลุ่มเลยนะคะเออนะคะใครจะเข้าก็เข้าใครไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็คือตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปก็คือ เริ่มเก็บเงินใครสะดวกเข้าก็จ่ายใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรแค่นั้นเองนะคะแต่วันนี้ถ้าใครเพิ่มก็คือเข้าฟรีได้เลยนะโอเคตามนั้นนะคะทุกคนค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะถึงเวลาที่เราจะมาบอกในส่วนของรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมแล้วนะคะงวดที่สองของปีนะคะหลายๆคนรอตัวเลขของไอติมเนี่ยไม่ไหวนะคะบางคนเนี่ยนะคะถึงขั้นที่จะต้องไปนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดีในการมาปล่อยกันเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะเพราะมีความมั่นอกมั่นใจนะคะมั่นใจอีกแล้วนะคะเออแต่ก็ต้องมั่นใจทุกงวดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเรารักในตัวเลขแล้วก็เราชื่นชอบในการที่จะมาแบ่งปันกันเขาไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่ะถ้าใครชอบตามนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ลองปล่อยผ่านกันดูนะคะสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ บนนะคะชอบไปที่เลขแปดนะคะส่วนล่างนะชอบที่เลขสองนะคะแปดจะมีอะไรบ้างนะคะศูนย์ แปด เจ็ดและหนึ่ง แปด เก้านะคะสำหรับสองตัวนะคะสองศูนย์ สองหกและ